สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง kwanhavila นะครับกับเกม New MiniBattle วันนี้เราจะมาพูดถึงกิจกรรมที่มาเนาะ ก็มีคาราวานนะครับไม่ใช่คาราวาน <laughs> คาอินวานนะครับหรือว่างานลื่นเริงนะครับซึ่งในตรงส่วนของตรงเนี้ยผมได้ลงไว้ในวิดีโอแล้วนะครับก็ เข้าไปที่ช่องแล้วก็เข้าไปที่ playlist ได้นะครับผมมันจะมีวิดีโอที่ผมแยกมาให้ อันนี้ ที่ playlist ผมก็จะเขียนว่างานลื่นเริงนะ ส่วนด่านที่ต้องการเล่นนะครับผมแนะนำให้เล่นด่าน หนุกหนานโยนสูงนะครับเพราะว่ามันจะได้แต้มเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ภายใน10รอบเนี่ยถ้าเรายิงครบเนี่ยเราก็จะได้ร้อยกว่าคะแนนนะครับประมาณ100 110 120คะแนนประมาณนี้นะครับถึง150เนาะ ก็ไม่รู้ว่าถ้าใส่เพชรคูณ2เข้าไปจะได้คะแนนเยอะหรือเปล่านะฮะ ส่วนด่านพวกนี้ผมเคยเล่นแล้วนะครับมันได้แต้มน้อยเนาะก็ตามนั้นนะครับแนะนำให้เล่นถ้าคนยิงมุม90เป็นเนาะก็แนะนำให้เล่นนะครับมันจะได้แต้มเยอะ ต่อมานะครับเรากดรวมตัวได้นะฮะในวันละครั้งนะครับมันก็จะได้มาเห็นไหมทีแรกได้มา2นะฮะจากการรับ แล้วก็มารวมตรงนี้อีกได้เป็น2เป็น4พอดีนะฮะ แต้มที่เราได้นะครับก็มาแลกส่วนต่างๆนะครับมีทั้งสัตว์ขี่มีทั้งซาก ไว้ สงเคราะห์เมคนะครับอะไรก็มีเนาะ สัตว์เลี้ยงเอสก็มีโอ้โหแต่ 6,000 เลยนะ นี่นะครับชิ้นส่วนไอออน เครื่องประดับนะครับแตะดูไม่ได้เพราะว่าแต้มไม่พอ เครื่องประดับนี้เป็นเครื่องประดับมังกรซึ่งมีเพิ่มพลังความโกรธนะครับ50นะ อันนี้ก็เป็นสัตว์ หุ่นยนต์นะฮะ ก็ถือว่าดีนะครับมาต่อมาเลยนะครับ ตอนนี้ก็อันนี้ก็เป็นซากเมกเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมของบูมแมลงเนาะก็ใครที่สะสมเติมนะครับก็จะได้รับไปเนาะอันนี้ 20,000 ได้มังกรด้วยนะครับแล้วก็ปีกเพิ่ม SP นะครับ ในปีกสีฟ้ากับปีกข้างล่างเนี่ยนะครับแตกต่างกันนะเนี่ยปีกอันเนี้ยนะครับปีกกระดูกนี้เพิ่ม SP ด้วยแล้วก็เพิ่มอะไรด้วยเนี่ยจำไม่ได้ละโอ้ นะฮะ โอ้ยจำไม่ได้ทำไงดีบวกอะไรวะ เฮ้ยมันบวกพลังโจมตีด้วยนะครับแล้วก็ SP ด้วยนั่นแหละน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ส่วนอันนี้บวกแค่ SP นะครับมังกรก็ช่วยสลายน้ำแข็งนะครับในการต่อสู้หรือลงบันไดฟ้าเนาะ ทุกคนต้องมีนะฮะ อันนี้อยู่ในตัวเล็กของผมนะ แล้วก็อันนี้เติมครั้งเดียวนะฮะซึ่งมันจะได้ชุดอาวุธเต็มนะครับก็สามารถเลือกได้หรือเปล่านี่ยังไม่แน่ใจนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่เคยเติมก็สามารถมาบอกกันได้เนาะแต่น่าจะเลือกได้นะครับชุดอาวุธเต็ม แล้วก็อันนี้เป็นได้รับหินอวยพรได้รับกล่องเครื่องประดับทั่วไปแล้วก็สร้างเครื่องประดับนะครับค้อนเอาไว้สร้างเครื่องประดับอะลองถ้าใครไม่รู้ลองเข้าไปที่การ เครื่องประดับดูนะครับแล้วก็เข้าไปที่สร้างเครื่องประดับก็จะมีค้อนอยู่ให้ทำนะฮะอันนี้เป็นลูกแก้วเวล5ไม่เท่าไหร่นะ ก็ยังดีกว่านะครับสำหรับตรงนี้เนาะไม่ค่อยคุ้มแล้วก็สำหรับตรงนี้ก็ผมว่าก็โอเคนะ ได้ปีกด้วยนะครับ SP แถมยังได้ไก่มาด้วยนะครับ อันข้างล่างเนาะ 7,500 น่าจะเติมประมาณ 3,200 หรือเปล่านะฮะ เหมือนเดิมเหมือนเดิม อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าราคามันจะเปลี่ยนหรือใครเติมในไหนนะฮะ บางคนก็เติมใน Android บางคนก็เติมใน iOS บางคนก็เติมใน True Wallet เติมไม่เข้าก็มี นี่ก็รับอินต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญนะครับเอาไว้หมุนเหมือนเดิมเนาะ ถ้าเติมถ้ารับได้ก็รับนะครับ อันนี้เป็นอะไรอะ รถม้าลวงตาใช้เพิ่มค่าความสุข อ๋อ อันนี้ในงานแต่งนะฮะ สำหรับคนแต่งงานจะรู้ดีที่สุด อันนี้ปีกผมว่ายังล้าหลังนะ ไม่รู้ว่าใครเขาใช้กันอยู่เปล่า แต่ว่ามันก็ ทุกตา กับ HP มากสุด 1% มันก็ยังแพ้ปีกฟ้าอยู่นะ อันนี้พลัง 7,000 นะฮะ ลองเปรียบเทียบดูนะ 7,000 7,000 กับเท่าไหร่นี้ 10,000 เห็นป่ะ มันล้าหลังนะฮะ อย่าไปเอา <laughs> ส่วนกล่องนี้จะได้มาก็คือสัตว์ S level 1 ตัวนะฮะ ถ้าสะสมเติมถึง 3,600 เนาะ เติมครั้งเดียว 3,600 นะครับ ไม่ใช่สะสม อันนี้ผมก็ไม่รู้ราคาเหมือนกันนะ เพื่อนๆก็ลองไปถามราคากับคนที่เคยเติมได้นะครับ ผมไม่อาจจะบอกแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆเติมผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับผม <laughs> โอเค อันนี้ก็จะเป็นหินพลังภายในนะฮะ ที่ซึ่งต้องซื้อแล้วไปเปิดพลังภายในเลเวล 60 หรือเปล่า ซึ่งมันต้องเติมนะ ใช้ up skill นะครับ ให้ครบ 10 นี้เรื่องนี้ผมก็ลงไปใน playlist แล้วนะครับ ใครที่ไม่ได้ไปดูวิดีโอก็สามารถไปดูได้ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เครื่องประดับมังกรถ้าเติมถึงนะฮะ ก็รับไปนะครับผม เครื่องประดับอมตะ อันนี้ก็เป็นเครื่องประดับมังกรที่ผมเคยมีแล้วนี่ อันนี้ในตัวเล็กนะมีนะ สะสมเติมเป็นหมื่นอ่ะ แต่ผมมีอะครับ แต่อัพไม่เต็ม แต่พลังทำไมถึงน้อยก็ไม่รู้ ไม่เข้าใจ เดี๋ยวค่อยๆเล่นไปนะครับ ใครที่ปั้นใหม่หรือว่าเล่นใหม่เนาะ เหมือนผมนะ ผมก็มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นี่ก็เข้าของเขาหมดอะครับ เข้าได้หลายดี <laughs> ก็เอาไว้รีวิวให้กับเพื่อนๆนั่นแหละนะครับผมไม่มีอะไรมาก อันนี้สร้อย คอฮาเดสนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้เป็นชิ้นส่วนที่เราสามารถเติมและเลือกซื้อได้นะครับ เพื่อที่จะเอาไว้เล่นเนาะ แล้วก็ตรงนี้เอาไว้อัพเครื่องศักดิ์สิทธิ์นะครับผม รูปลักษณ์นะครับ ได้อาหารสัตว์มานะครับ เหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นเครื่องประดับที่ใครที่ชอบก็มันเติมไม่เยอะ แต่ว่าได้เครื่องประดับมาก็เป็นระดับดีอยู่นะ ส่วนอันเนี้ยดาบเนี้ยนะฮะก็ดีอยู่นะ เครื่องประดับนี้นะครับ ผมเห็นคนเวลน้อยเขาใส่ มันก็เพิ่มพลังเยอะนะ ต่อมาเป็นฝึกฝนทหารนะครับ อันนี้เป็นชิ้นส่วน เศษชิ้นส่วนนะครับผมนะ เศษชิ้นส่วนไอออนนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นชิ้นส่วนของไอออนนะ มันเอาไว้อัพนะครับผม อัพเลเวลให้กับชิ้นส่วนนะฮะ แต่ละอันนี้ แล้วก็อันนี้ quest คู่นะฮะ ใครที่ไม่ได้ทำก็อย่าลืมไปทำนะครับ เพราะว่า ตรงเนี้ยนะครับ เพิ่มพลังได้ดีอยู่นะ สำหรับในการแหวนแต่งงานถ้าเกิดมันเพิ่มเวลนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นรหัสโค้ดเหมือนเดิมนะครับ โอเคเนาะ ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ สำหรับเพื่อนๆก็เลือกกันได้นะครับ นี่ระหว่างปีกโครงกระดูก ปีกฟ้าแล้วก็ได้มังกร แต่ผมว่าถ้าเอามังกรกับปีกฟ้าโอเคแล้วนะฮะ มังกรนี่มันได้แค่ปีกไง แต่มันแพงเกินนะครับผมก็ต้องรออีเวนท์ที่มันหนำๆหน่อยนะฮะแล้วแต่เพื่อนๆนะครับผม อันนี้ก็เป็น ของรางวัลยศนะครับที่เราจะต้องซื้ออันนี้ผมก็มารอซื้อชุดเซตนี้อยู่แต่ก็ต้องยศซูเปอร์พลโทโอ้โหแล้วเป็นยศสุดท้ายของเกมนี้ด้วยใครจะถึงวะโอเคเล่นอีก2 ปีนู่นน่ะ <laughs> โอเคนะครับทรงผมปีกอันนี้ก็เพิ่ม SP นะฮะเราก็เอาสปีกมาอัพได้นะครับผมระบบปีกผมก็เอ้า ลงไปแล้วแต่ว่าคลิปมันไม่ค่อยดีนะฮะก็เลยลบไปแต่ว่าเดี๋ยวลองใหม่ก็ได้นะฮะต้องลงใหม่ ก็โอเคนะครับอย่าลืมไปเล่นเนาะ อันนี้ วงล้อหมุนก็นั่นแหละครับถ้าคุณดวงดีคุณก็ได้นะครับแต่ถ้าคุณดวงร้ายคุณก็เสีย <laughs> โอเคตรงนี้นะครับผมเป็นหินอวยพรที่ผมเคยได้นะครับประมาณ10 ลูก ก็นั่นแหละมันบอก10 ลูกก็ได้10 ลูกกันแหละ อะไรวะเนี่ยโก ตรงนี้เป็นหินสมบัติอมตะเหรอวะอะไรอ่ะอ๋อก็คือเป็นเครื่องประดับอมตะนะครับแล้วก็ตรงนี้เพชร500ผมเคยได้แค่เนี้ยเพชร500แล้วก็ หินแต่ถ้าเป็นเซิร์ฟเมื่อก่อน Crazy Bomb 2 นะครับผมเคยเปิดได้เครื่องประดับด้วยนะตรงเนี้ยนะครับผมแถวๆตรงเนี้ยแหละแต่มันจะโชว์เครื่องประดับเลยไม่เป็นมันไม่ได้เป็นกล่องแบบเนี้ยนะฮะ อันนี้ ตั๋วท้าทายก็คือน่าจะเป็นตั๋วสัตว์นะครับกล่องม่วงอันขวาเนี่ยเนาะอันซ้ายสุดกล่องกรอบส้มนะครับ เปิดแล้วจะได้รุนแรง1อันโอ้โหรุนแรงนี่ผมบอกเลยว่าบวก status เยอะมากนะครับ ซึ่งก็ต้องดูด้วยว่าจะได้อะไรมานะฮะในข้างในแล้วตรงนี้ก็ว่าเอาไว้อัพสัตว์ขี่นะครับใบ skill อันข้างบนกล่องสีส้มอันนี้นะข้างบนกล่องสีส้มอันซ้ายมือนะฮะก็เครื่องประดับมังกรก็เพิ่มความโกรธ50นะฮะน่าจะเป็นประมาณนั้นเนาะ กล่องส้มข้างล่างซ้ายสุดนะครับใกล้ๆเพชรก็ กล่องที่มีรหัสตำนานอ๋ออันนี้จะเป็นรหัสชิ้นส่วนตำนานหรือเปล่าหรือว่ายังไงฮะใช่นะครับผมก็จะได้มา1ชิ้นเหรอ กล่องมีรหัสในมีส่วนของทหารปลดล็อกแล้วรับชิ้นส่วนสีส้มหรือรูปชิ้นส่วนและระบบชิ้นส่วนเปิดตอนเลเวล33อ๋อโอเคนะฮะที่พูดไปหลายๆคลิปว่าระบบ ชิ้นส่วนตรงนี้นะครับซึ่งเปิดเลเวล33เนาะสำหรับคนที่จะใส่ได้ นะฮะ นี่นะครับผมเราก็มารับเหมือนเดิม เราก็ตามนั้นแหละนะฮะเนี่ยเครื่องประดับผมก็เล่น6วัน7วันนะฮะได้มาครบ แต่ว่าก็ต้องหากันไปเรื่อยๆนะครับใครที่กังวลพลังน้อยไม่ต้องห่วงนะฮะผมนี่180,000เองนะขึ้นมาอีกแล้วนะแค่ไปอัพเครื่องประดับเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นมาก่อนนะฮะใจเย็นนะฮะแล้วก็อัพไปเรื่อยๆนะครับผม แหวนเราก็ต้องทำนะครับซึ่งพลังมันขึ้นหมดเลยนะแหวนนะครับปีกนะเครื่องประดับนะครับการอัพชุดการอัพสัตว์เลี้ยงนะครับผม ต่างๆนานานี่นะฮะสัตว์เลี้ยงไม่เคยได้ S เลยตั้งแต่เล่นมาโอ้โหอะไรวะดวงไม่ดีนะฮะโอเคฝากไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับผมสำหรับอีเวนต์นี้ใครที่ชื่นชอบอะไรก็ผมแนะนำไปให้แล้วนะครับแต่ว่า มันแพงนะ แล้วก็คาราวานไม่ใช่คาราวานนะฮะ ติดทูตคาราวานอย่างเงี้ยคาอินวานนะครับผมนี่ก็มีคนเล่นไปแล้วนะฮะเห็นไหมแต่ว่าการยิงมุมสูงนะมันก็ไม่ยากหรอกแต่ถ้าคุณเล่นด่านเนี้ยคุณจะไม่ยิงมุมสูงก็ได้นะครับมันแล้วแต่นะแต่ยิงมุมสูงมันก็จะได้คะแนนเยอะกว่าก็แค่นั้นเองนะครับแล้วมันก็ง่ายเนาะแค่ยิงอุกกาบาตแล้วอยู่ที่เดิมยิงนะบางทีอุกกาบาตก็มาอยู่ใกล้ๆก็มีนะฮะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับพี่ๆน้องๆเนาะชวนกันมาติดตามให้ได้นะครับครบ1,000 sub เราจะไลฟ์สดนะครับผมเล่นด้วยกันเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม